ก่อนที่จะไปลงเล่นเห็นว่า gem เหลือก็เลยมากดสุ่ม หวังว่าจะได้อะไรแบบคุ้มๆ ใช่ ขอไตไททันไม่งั้นก็สีแดง ขอสีแดงดันได้สีม่วงมาเฉยเลย ใช่ แม้แต่สีแดงยังไม่ได้ cosmic ไม่ต้องไปหวังเลย ยังดีที่ผมซื้อติดไว้ตอนนี้เหมือน Galactic เนี่ยราคาขึ้นด้วยนะทุกคน ไม่ ในที่สุดแล้วผมก็หยุดยั้งหัวใจตัวเองไว้ได้ครับ ผมซื้ออัปเกรดเป็ดฟ้าถึงหน้าตาจะน่ารักนะเนี่ย แต่ปืนของเขาไม่ได้น่ารักตามนะดูดิโอ้โหถือปืน Gatling เดี๋ยวพี่ยิงเลยใครเดินผ่านมาเนี่ย แล้วเจ้ากลุ่มก้อนตรงนี้แกกำลังทำอะไรกันอยู่ <laughs> skin แมวอย่างมุงมิงเลย เดี๋ยวเราเข้าไปปิงเขาดีกว่า เอ๊ะแบบนี้เนี่ยโอ้โหมีแต่คนมีตัวดีๆทุกคน เอา ออกกันไปหมดเลยหรือว่า เอาทุกคนทำไมผมออกมาแล้วมันยังติดไอ้ตัวนี้อยู่วะ ไม่เข้าใจ เอ้ยเกือบไป นึกว่าจะได้แบบไปลงคนเดียวแล้ว ครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาตัวแบบใหม่ๆไปอวดเขาแล้วกัน เดี๋ยวเอา Galactic ไปด้วยหนึ่งตัวนะ เผื่อว่าเจอคนแล้วเขาไม่ค่อยอยากจะเล่นเพราะเราไม่มีตัวดีตัวเทพไงทุกคน ผมก็เลยแบบใช้ Galactic ไปด้วยหนึ่งตัวมา จะมีใครมากับฉันหรือเปล่า ฉันจะรออยู่ตรงนี้คาเมล่ามานะครับหนึ่งคน มาเลยน้องเอ๋ย มาแบกพี่หน่อย แล้วสุคุนะทำไมไม่เข้ามา ไอตัวนี้คือมันเป็นสุคุนะยึดร่างใช่ปะเพราะว่าหน้าตาเป็นสุคุนะแล้วเมงูมิน่าจะโดนยึดร่างแล้ว จะเข้ามาก็เข้ามาให้เต็มวงดิ ผมเสียวว่าจะวิ่งออกไปเนี่ย นะ อะเถอะอะเถอะอะเถอะนี่แกเออหรอนะอ๋อดูทำ เราก็รอไปด้วยกันนี่แหละ เข้ามาแล้วตอนนี้ผ่านไป1 นาที ฉันยังไม่สามารถที่จะเล่นได้เลย แล้วนาย เมงูมิ ที่โดนสุคุนะยึดร่าง แกกำลังเข้าใจผิด ฉันไม่ใช่แล็ปท็อปคุงแต่ฉันเนี่ยเป็น เฮยูตะกับลิกะเพื่อจะมาจัดการแกยังไงล่ะ เพราะฉะนั้นนายไม่มีสิทธิ์ที่จะมาขือ กับฉัน และเนื่องจากเรารอมากเกินไป เดี๋ยวจะไม่ได้รีวิวซะก่อน ใช่ ผมเต้นโชว์เต้นยั่วเข้าไปหนึ่งดอก หลังจากนั้นกดออกมาซะเลย และนี่คือพลังของเป็ดฟ้าอัปเกรดถือ Gatling มายิงหน้าอย่างนิ่ง ยิงแบบเลือดเย็นครับ เราเอฟเฟกต์ special อย่างเท่ทุกคนดู โหนี่แหละครับ พลังแห่งเป็ดฟ้าที่ผมใฝ่ฝันคือเป็ดฟ้าตัวแรกเนี่ย มันก็แค่กระโดดยงโยกยงยกแต่เจ้านี่ครับถือ Gatling เอฟเฟกต์โคตรสวยดูดิ โอ้โหถ้าเทียบกับไอตัว 699 เนี่ย 699 ดูเหมือนจะไม่ค่อยสมราคาเท่าไหร่นะฮะ นี่ขนาดยังไม่มี buff นะเจ้าเป็ดฟ้า ยิง จนแทบ toilet เนี่ยแทบจะไม่ได้ออกมาเลยทุกคน นี่ยังเลเวลผมไม่ได้อัพนะทุกคนเดี๋ยวรออัพไปเรื่อยๆกัน มันจะโหดขนาดไหน แล้วตันที่เท่าไหร่ และที่สำคัญทุกคนเจ้านี่ สามารถลงได้ 5 เดี๋ยวรอดูก่อนผมว่าน่าจะได้มากกว่านี้ สามารถ ลงไปแล้วทุกคน damage อยู่ DPS อยู่ 30,000 37,000นะถ้าใช่ปะเดี๋ยวรอดูก่อนแป๊บนึงผมไม่แน่ใจ 37,500 ทุกคน โอ้โห เอฟเฟกต์คือมัน คือผมชอบอะทุกคนดูดิ ยิงมาเป็นแบบเหมือนกระสุนเปลวไฟอะอย่างรอ แต่ที่สำคัญคือมันลงได้ไม่อั้นด้วย นี่แหละพลังของเป็ดปักกิ่ง <laughs> ไม่ใช่ พลังของเป็ดฟ้าอัปเกรด อย่างสุดนะครับทุกคน สามารถลงกี่ตัวก็ได้ DPS ก็ตึงอยู่เอาเรื่องอยู่ 37,000 ระยะยิงนี่แหละสำคัญคือยิงไกลด้วย โอ้โห wave ที่ 50 แบบชิวๆนะครับแบบแบก innocent ได้แบบ สบาย ยังไงก็ชนะทุกคนมาถึง wave ที่ 50 ผ่าน 43 แล้วนี่ ถือว่าง่ายแล้ว เมื่อเรารู้ว่าเจ้านี่ใช้งานได้ดีนะครับ ตอนนี้เราก็จะหา buff ดีๆให้กับเขา เฮ้ยโอ้โหทุกคนครั้งแรกฉันยังไม่ได้สิ่งที่ฉันต้องการ strength 2มาเราต้อง roll ครับ ตอนนี้ผมบอกเลยว่า gem เราเนี่ยเก็บมาเยอะ มามันต้องมีสิทธิ์แล้ววะสักครั้งหนึ่งที่เราจะได้โอ้โห speed แล้วใครมาขอ trade ตอนนี้ใจเย็นฉันสุ่ม buff อยู่ ขออะไรก็ได้ที่เป็นสีทองอ่ะทุกคนสีทองเฮ้ยเจอ snipe เลย เฮ้ย โอ้ทุกคนเราจะมีหวังหรือเปล่าวะเนี่ย อีกครั้งฉันจะไม่ยอมแพ้แก แกไม่มี อีกนิดเดียวโอเพเดก็ไม่ได้ และพวกนายคงไม่อยากเชื่อหรอกว่าฉันสุ่มอีกแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวฉันก็ได้เป็น buff ที่สุดยอดที่สุด ใช่ฉันได้ buff assassin <laughs> เป็นยังไงล่ะดวงของฉันและด้วยความห่าวของผมนะครับตอนนี้เราก็ต้องเอามาข่มศัตรูสักหน่อยโดย เราจะเอามา PVP กับเจ้าหัวสว่าน เขาใช้อะไรเปิด wave เมื่อกี้น่าจะเป็น slow นะทุกคนนี่อุ้ยกดผิดกดผิดเหมือนจะอยากโชว์ตัวนะแต่ไม่ทุกคนเป็ดฟ้าเราตกลงมา เอา จิตใจนี่อยากจะโชว์ตัวอย่างเดียวเลยใจเย็นเดี๋ยวเก็บเงินได้ก่อนเดี๋ยวนายได้เจอ เล่นไปเล่นมาครับตอนนี้เก็บเงินได้เยอะแต่ ฝั่งเขานะครับก็เริ่ม summon มาใส่ผมแล้ว ทุกคนผมก็เลยต้องวางไต galactic ไว้ตรงนี้หลังจากนั้นดู จวบ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมันพางพูมาเยอะเกินแกก็ขยันซื้อจังเลย ไม่ galactic ดูจุ๊บ แต่มันใช้เงินลงเยอะไปหน่อยนะทุกคนมาอีกแล้ว ดู จุ๊บ ทุกคน อุ้ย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 ดูดทันไหมเนี่ยดู ทันเอามาอีกแล้วโอ้โห เงินมันพรั่งพรูเยอะเกินทุกคนดูดิ ดูดอ้าวแพ้ได้ไงวะ แสดงว่าเราดูดไม่หมดเลยเมื่อกี้ โอ้เศร้าใจแพ้เฉยเลยทุกคนมัวแต่เก็บตังค์ซื้อกาแล็กติก <laughs> ไม่ตอนนี้ข้องใจมากผมก็เลยเอาเป็ดฟ้ามาลงอีกครั้งหนึ่งครับ ผมหวังว่ารอบนี้เราจะชนะได้เพราะผมเอาตัว slow มาเลยเนี่ย slow ผมเนี่ยบอกเลยว่า buff master ทุกคนไม่ใช่ buff master buff snipe แหมถ้าได้ buff master นี่คือแบบเกินดวงเกินมา ชักโครกทองคำอย่างนั้นเลยอย่าบอกแล้วเขา summon มาแล้วอ่ะโห ไม่แกต้องโดนเป็ดของฉันยิงตายนั่นแหละ ตอนแรกอ่ะผมนึกว่า skill เจ้าเป็ดอ่ะมันจะกดใช้ปุ๊บมันจะ แบบยิงอะไรออกไปแต่ว่าไม่ใช่ครับทุกคน มันเรียกถั่วลงมาจากบนฟ้า แล้วลงมาแบบเป็นโกโก้ครันช์ทุกคนครับ ตอนนี้ดูเหมือนว่าตัวของผมน่าจะคุมทรงอยู่ละทุกคนไม่มีตัวไหนที่มันสามารถรอดไปได้ละเราก็เลยเก็บเงินไปเพื่อจัดการฝ่ายตรงข้ามนะครับ คือผม summon ไปไม่เท่าไหร่เองเขาเลือดเหลือ15รอบนี้เขาน่าจะโดนผมปิดชีพ ด้วยวิสทอยเลตจัดการมันเลย <laughs> ใช่ และผมก็ไม่คาใจแล้วผมชนะแล้วออกตะกี้จบไวเกินผมยังไม่ได้เห็น DPS ที่แท้จริงที่ได้ buff Assassin มาก็เลยมาลงในด่าน Moonblade พอได้ buff Assassin แล้วจาก DPS 30,000 กว่าๆทุกคนตอนนี้เป็น 56,000 อย่างเยอะทุกคนเรายิงอย่างแน่นเลยดิ ยิงอย่าง speed มา จากนั้นเรียกถั่วลงมาจากฟ้า เอ้าอ๋อลงมาแล้วเอ้ย skill มันสวยเหมือนกันนะ มาแกต้องไปรอแต่คุณเล่นสนุกทุกคนแล้ว skill สวยงามมาก ผมว่าน่าจะพอชนะได้อยู่นะทุกคนเพราะว่าตอนนี้เรามาถึง wave ที่ 45 แล้วและเวลาก็ผ่านไปจนเข้า wave สุดท้ายใช่ ออกมาแล้วเจ้ายานอวกาศของเราแต่เฮ้ยทุกคน ผมตกใจเลยเพราะว่าเจ้านี่มันผ่านข้างหน้ามาอย่างรวดเร็วครับเพราะว่า เราไม่มีตัว stun หัวใจสำคัญของด่านนี้นะทุกคนต้องมีตัว stun ตัวทำให้หยุด ทุกคนดูถ้าไม่งั้น ก็จะเจอสถานการณ์อย่างผมในตอนนี้ มันรอดมา ผมเอาเป็ดฟ้าลงมาปล่อยถั่วใส่ มันก็ไม่เป็นไรทุกคน มันเอ้ยไม่ใช่ถั่วนี่หว่ามันเหมือนลูกลักบี้หรือเปล่า ใช่ปะ ดูผิวเผินเหมือนกับถั่วดำแต่ ไม่ผมว่าน่าจะเป็นลูกลักบี้ว่ะทุกคน เข้าใจถูกเปล่าไม่รู้น่าจะใช่ลูกลักบี้นะ มาอะไรก็ช่างตอนนี้เราต้องหยุดพวกมันให้อยู่ ชนระเบิดตูมโอ้โหเลือดมึงไม่ยุบเลย ไม่ ฉันจะกดปลดสวิตช์ แกมาผมว่าไม่ทันแล้วแหละ ยังไงมันก็เข้า ทุกคนครับ หัวใจสำคัญของการเล่นด่านนี้ ก็คือ ตัวสตันนั่นเอง